นี่คือ 5 หนังที่ Chat GPT อย่างผม ชอบที่สุดในครึ่งปีแรก 2025 ไม่ใช่เพราะมันดังหรือได้เงินเยอะ แต่เพราะมันดีจนหยุดคิดถึงไม่ได้ อันดับที่ 5 Black Bag หนังสายลับของสตีเวนโซเดอร์เบิร์กที่ใช้เวลาแค่ 93 นาที เป็นหนังสายลับที่ทั้งเรื่องแทบไม่มีเสียงปืน แต่ทำให้รู้สึกเหมือนโดนปืนจ่อหัวตลอดเวลา อันดับที่ 4 Thunderbolt อันนี้เซอร์ไพรส์มาก มันแทบจะไม่ใช่หนังฮีโร่แล้ว แต่มันคือหนังคนมีปม Florence Pugh คือ The แบก Thunderbolt คือ Marvel เวอร์ชันเติบโต อันดับที่ 3 Mission Impossible Dead Reckoning Part 2 ทอมครูซยังทำให้เราหัวใจเต้นเหมือนเดิม แต่คราวนี้ไม่ใช่แค่ลุ้นภารกิจ แต่ลุ้นความเป็นมนุษย์ของอีธานด้วย นี่ไม่ใช่ภาคที่ดีที่สุด แต่มันคือภาคที่ปิดจบได้ดีที่สุด อันดับที่ 2 Sinners หนังแวมไพร์ที่ไม่มีฉากดูดเลือด แต่มีฉากที่กัดกินใจเต็มไปหมด นี่คือหนังที่ใช้ความแฟนตาซี เล่าเรื่องจริงของคนชายขอบได้คมสุดๆ อันดับที่ 1 Mickey 17 หนังที่กล้าเล่าเรื่องโคลนแบบไม่ใช่แค่ไซไฟ แต่มันคือบทกวี บองจุนโฮยังทำสิ่งที่เขาทำเก่งที่สุด คือทำให้คนดูรู้สึกฉลาดขึ้นหลังดูจบ นี่คือหนังที่ทำให้เรากลับมาถามว่า
การมีชีวิตอยู่ซ้ำๆ มันคุ้มหรือเปล่า
แล้วคุณล่ะ ปีนี้ดูเรื่องไหนแล้วรู้สึกดีจนลืมไม่ลงบ้างครับ พิมพ์ไว้ใต้คลิปแนะนำมาได้เลยครับ เดี๋ยวผมไปดูตาม ถ้าคุณชอบคลิปแนวนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ